ธนาเติบโตมาในสลัมแออัด ริมคลองแห่งหนึ่งของกรุงเทพ เสียงทะเลาะเบาะแว้งระหว่างพ่อแม่ การขโมยขโจรของเด็กข้างบ้าน และกลิ่นเหม็นเน่าจากกองขยะ เป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยตั้งแต่จำความได้ ชีวิตที่ลำบากทำให้เขารู้ว่า มีเพียงทางเดียวที่จะหนีจากขุมนรกแห่งนี้ เขาต้องพาตัวเองไปสู่ที่ที่ดีกว่า เขาตั้งใจเรียนเท่าที่จะทำได้ แม้บางวันต้องอดข้าว เขารับจ้างทุกอย่างที่ทำได้ ตั้งแต่ส่งของล้างจาน ไปจนถึงเป็นเด็กปั๊ม เงินทุกบาททุกสตางค์ถูกเก็บหอมรอมริบเพื่อนำไปใช้เรียนต่อ เมื่อเวลาผ่านไป ความพยายามของเขาเริ่มส่งผล ธนาได้งานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ตำแหน่งที่ไม่มีใครสนใจ แต่สำหรับเขามันคือโอกาสทอง เขาเรียนรู้งานทุกอย่าง ทำเกินหน้าที่ และเสนอไอเดียใหม่ เพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับ จากเด็กสลัมที่ไม่มีใครเห็นค่า ธนากลายเป็นพนักงานที่เจ้านายไว้วางใจ เงินเดือนเพิ่มขึ้น ไลฟ์สไตล์เริ่มเปลี่ยนไป เขาสามารถเช่าห้องเล็กนอกสลัมได้ ซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่ และเริ่มเข้าสังคมกับคนที่มีฐานะสูงกว่า แต่แม้ชีวิตจะดีขึ้น ธนารู้ว่าเขายังต้องไปให้ไกลกว่านี้ ความฝันของเขาไม่ได้หยุดแค่ความมั่นคง แต่ต้องเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น และโอกาสก็กำลังจะมาถึง โอกาสที่อาจพาเขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุด หรืออาจจะทำลายทุกสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งหมด เย็นวันหนึ่งหลังเลิกงาน ขณะที่ธนาเดินทอดน่อง ไปตามถนนในย่านใหม่ที่เขาเริ่มคุ้นเคย ดวงตาของเขาสะดุดเข้ากับป้ายไฟเล็กๆ ที่ส่องแสงสีส้มอ่อนๆ ท่ามกลางบรรยากาศพลบค่ำ ชาชัก ชื่อร้านดึงดูดเขาทันที เพราะมันทำให้เขานึกถึงเครื่องดื่มชารสเข้มข้น จากภาคใต้ของไทย ธนารู้สึกเหนื่อยจากวันทำงาน และคิดว่าการได้นั่งจิบชาสักแก้วคงช่วยให้ผ่อนคลายได้ เขาเปิดประตูเข้าไปเสียงกระดิ่งดังขึ้น ภายในร้านเล็กกว่าที่เขาคิด โต๊ะไม้เก่าจำนวนไม่มากเรียงรายอยู่ใต้แสงไฟสีวอร์ม ร้านตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึกอบอุ่น กลิ่นอาหารหอมโชยมาแตะจมูก ที่มุมหนึ่งของเคาน์เตอร์ มีชายชราร่างเล็กนั่งอยู่ ดวงตาของเขาดูลึกซึ้งแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น เส้นผมขาวโพลนตัดสั้นอย่างเป็นระเบียบ ชายชรายิ้มให้อย่างใจดี สวัสดีครับท่านเขากล่าวทักทายด้วยสำเนียงแปลกหูที่ไม่ใช่ไทยแท้ สวัสดีครับธนายิ้มตอบก่อนจะมองไปโดย ผมนึกว่าร้านนี้ขายชาชักซะอีก เขาหัวเราะเบาๆ ชายชราหัวเราะตามอย่างอารมณ์ดีก่อนเอ่ยแนะนำตัว ฉันชื่อชาชักเป็นเจ้าของร้านนี้เอง ธนาชะงักเล็กน้อย หือชื่อของคุณคือชาชักเหรอครับ ชายชราพยักหน้า ใช่แล้วชาชักเป็นชื่อที่พ่อแม่ฉันตั้งให้ มันเป็นชื่อที่มาจากบ้านเกิดของฉัน ธนายิ้มขำให้กับความเข้าใจผิดของตัวเอง แล้วก็อดไม่ได้ที่จะถามต่อ งั้นร้านนี้ไม่ได้ขายชาหรอกเหรอครับ ชายชรายิ้มกว้างขึ้นก่อนตอบด้วยเสียงหนักแน่น ร้านของฉันมีเมนูแนะนำคือ ไส้กรอกเนื้อ มันบดและน้ำเกรวี่ ธนาแปลกใจ นี่ไม่ใช่ร้านชาอย่างที่เขาคิดไว้ แต่กลิ่นอาหารที่ลอยมานั้นกลับทำให้ท้องของเขาร้องขึ้นมา งั้นผมขอลองหน่อยแล้วกันครับ เขาตัดสินใจนั่งลงที่โต๊ะไม้ตัวหนึ่ง รอคอยอาหารที่เขาสั่ง ธนานั่งพิงพนักเก้าอี้ สายตาจ้องออกไปนอกหน้าต่างของร้านชาชัก ตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้าอยู่ตรงหน้า กระจกหน้าต่างของมันสะท้อนแสงไฟจากถนน ดูโออาทรงพลังและเต็มไปด้วยอำนาจ เขาฝันว่า สักวันหนึ่งเขาจะต้องขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของตึกนั้น ไม่ใช่ในฐานะผู้เยี่ยมชมแต่ในฐานะผู้ครอบครอง ชีวิตที่เขาเคยมีในสลัม มันไกลจากจุดหมายปลายทางของเขามากเกินไป และเขาจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีก อาหารมาแล้วครับท่าน เสียงของชาชักดึงเขากลับมาสู่ปัจจุบัน ธนาเหลือบมองเจ้าของร้านที่วางจานอาหารตรงหน้าเขา บนจานมีไส้กรอกเนื้อขนาดพอดี เสิร์ฟคู่กับมันบดเนียนละเอียด และราดด้วยน้ำเกรวี่ข้นสีเข้ม กลิ่นหอมของพริกไทยและเครื่องเทศ ลอยแตะจมูก ทำให้เขารู้สึกหิวขึ้นมาทันที ธนาหยิบส้อมจิ้มไส้กรอกขึ้นมาชิม เมื่อรสชาติซึมซาบเข้าลิ้น ดวงตาของเขาเบิกกว้างเล็กน้อย อร่อยกว่าที่คิดนะครับ เขาเผลอหลุดปากชมออกมา ชาชักยิ้มกว้างดีใจที่ท่านชอบครับ ธนาเคี้ยวไปพลางจ้องมองชายชรา ท่าทางของเขาดูซื่อพูดช้า สำเนียงไทยปนกับภาษาของประเทศเพื่อนบ้าน ฟังแล้วให้ความรู้สึกเหมือนคุยกับคนต่างจังหวัด ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเมือง ลุงเปิดร้านนี้มานานหรือยัง ก็นานพอสมควร ชาชักตอบพลางยกไหล่เล็กน้อย แปลกดีนะครับผมคิดว่าร้านนี้จะขายชา ที่ไหนได้ดันเป็นร้านไส้กรอก ชาชักยิ้มตามแต่ไม่ได้พูดอะไร ลุงนี่ก็ตลกดีนะทั้งชื่อทั้งสำเนียง ธนาไม่ได้ตั้งใจจะเหยียด เพียงแต่เขารู้สึกขบขันกับบุคลิกของชายชรา เขาไม่คุ้นเคยกับคนแบบนี้ในสังคมที่เขาเริ่มปีนป่ายขึ้นไป ชาชักยังคงยิ้มบาง แต่ดวงตาของเขาเหมือนแฝงความรู้สึกบางอย่างไว้ หนุ่มน้อย บางทีสิ่งที่เจ้าคิดว่าตลกอาจมีอะไรที่มากกว่านั้น ธนาขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ไม่ได้คิดอะไรเขายังคงตักอาหารกินต่อ ช่วงหลังมานี้ ธนาแวะเวียนมาที่ร้านชาชักบ่อยขึ้น เขาไม่ได้มาที่นี่เพราะต้องการพบเจ้าของร้าน แต่เป็นเพราะรสชาติของไส้กรอกมันบด และน้ำเกรวี่ที่ถูกปากเขาอย่างน่าประหลาด อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาสบายใจที่จะมาที่นี่ก็คือ ร้านนี้แทบไม่มีลูกค้าอื่น บางครั้งมีเพียงธนาคนเดียวที่นั่งอยู่เป็นชั่วโมง ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นลูกค้าคนสำคัญ และไม่ต้องวุ่นวายกับเสียงคนพลุกพล่าน ลุงชาชักผมว่าร้านลุงนี่มันเงียบเกินไปนะ ทำไมไม่โปรโมทหน่อยล่ะ ผมก็แค่ทำอาหารให้คนที่อยากกิน ชาชักตอบเรียบพลางเช็ดเคาน์เตอร์ ธนาหัวเราะลุงนี่แปลกดีนะทำไมดูไม่อยากขายของเลย ชาชักไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่ยิ้มบาง เมื่อเริ่มสนิทกันมากขึ้น ธนาเริ่มพูดจาสบายๆกับชาชักมากขึ้น และด้วยนิสัยของเขา เขามักจะสังเกตสิ่งเล็กน้อย ในร้านและเอามาตำหนิขำๆอยู่เสมอ เฮ้ลุงผนังร้านนี่มันเก่าจนจะพังแล้วนะ ไม่คิดจะซ่อมหรือไง แล้วก็พวกช้อนส้อมนี่ ดูเหมือนของเก่ามากเลยนะลุง เปลี่ยนบ้างหือ ทุกครั้งที่เขาพูดจาตำหนิ ชาชักก็จะหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้เถียงหรืออธิบายอะไร ธนาเห็นสีหน้าเฉยชานั้นแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ ลุงนี่โคตรนิ่งเลยว่า พูดอะไรก็ไม่โกรธเหรอ ชาชักมองเขาเงียบๆก่อนจะตอบเบาๆ ท่านคิดว่าผมควรโกรธเหรอ ธนายิ้มพลางยักไหล่ ไม่รู้สิแต่ลุงควรจะปรับปรุงร้านนะ แล้วก็ไปหัดพูดไทยให้ชัดกว่านี้หน่อย สำเนียงแบบนี้ฟังแล้วมันแปลก คราวนี้ชาชักเงียบไปนานกว่าทุกครั้ง สายตาของเขาเหมือนกำลังประเมินอะไรบางอย่าง ชีวิตของธนาเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากเขามีเงินมากขึ้น เขาไม่ได้พอใจกับความมั่นคงแบบธรรมดาอีกต่อไป เขาต้องการปีนขึ้นไปให้สูงกว่านี้ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีใดก็ตาม เขาเริ่มเข้าไปพัวพันกับงานที่ไม่โปร่งใส โกงเงินบริษัทคดโกงหุ้น และสร้างเส้นสายกับกลุ่มมาเฟียในเมือง เป้าหมายของเขาชัดเจน ขายบริษัทให้มาเฟีย และถอนตัวออกไปพร้อมเงินก้อนโต คืนหนึ่งหลังจากเซ็นสัญญาขายหุ้น ให้กลุ่มคนที่ไม่น่าไว้ใจ ธนาเดินไปตามถนนอย่างสบายใจ แผนของเขากำลังเป็นไปตามที่คิด เขาเดินผ่านร้านชาชักโดยไม่ตั้งใจ ตอนแรกคิดว่าจะเดินผ่านไปเลย แต่กลิ่นไส้กรอกและน้ำเกรวี่ก็ทำให้เขาหยุด เอาวะกินก่อนค่อยไปฉลอง เขาผลักประตูเข้าไป ร้านยังคงว่างเปล่าเหมือนเคย ชาชักยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ เงยหน้ามองเขาเล็กน้อย ท่านมาดึกนะครับ ชาชักพูดเสียงเรียบ วันนี้วันดีของผมนะลุง ธนายิ้มกว้างนั่งลงที่โต๊ะประจำ เอาเมนูเดิมมาแบบพิเศษเลยนะ ชาชักไม่ได้พูดอะไร เขาพยักหน้าแล้วหายเข้าไปในครัว ธนาเอนตัวพิงเก้าอี้มองออกไปนอกหน้าต่าง ตึกสูงตระหง่านยังคงอยู่ตรงนั้น รอวันที่เขาจะได้ขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุด ชาชักวางจานไส้กรอกลงบนโต๊ะ ก่อนจะเดินกลับไปยืนหลังเคาน์เตอร์เหมือนเคย ธนาใช้ส้อมจิ้มไส้กรอกเข้าปาก รสชาติของมันยังคงยอดเยี่ยมเหมือนทุกครั้ง แต่วินาทีนี้เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่แตกต่างไป ความเงียบแผ่ปกคลุมร้าน ชาชักยืนมองเขานิ่งไม่พูดอะไร ธนาวางส้อมลง แล้วเอนตัวไปข้างหน้า มองเจ้าของร้านด้วยแววตาที่แน่วแน่ ลุงรู้ไหมผมรู้จักร้านนี้มาห้าปีแล้ว ธนากล่าวขึ้น ผมถามลุงมาตลอด แต่ลุงไม่เคยตอบเลย วันนี้ลุงต้องตอบผม ชาชักยังคงนิ่ง ชื่อลุงน่าหมายถึงอะไร แล้วไส้กรอกนี่มันทำมาจากเนื้ออะไร ธนายิ้มมุมปาก ถ้าลุงไม่ยอมบอกผมจะซื้อร้านนี้แล้วทุบทิ้งซะ ชาชักเงยหน้าขึ้นมองเขา แววตาไม่มีความตื่นตระหนก ไม่มีอารมณ์ใดมันดูนิ่งลึก เหมือนกับกำลังประเมิน แล้วเสียงแหบต่ำก็ดังขึ้น ท่านคิดว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้ทุกอย่างนั้นหรือ ธนายักไหล่ เงินซื้อได้ทุกอย่างลุงต่อให้ลุงไม่ขาย ผมก็มีวิธีทำให้ลุงต้องยอม ท่านชอบไส้กรอกของข้ามาตลอด เขาพูดเสียงเรียบ ท่านสงสัยว่าทำไมมันถึงอร่อยกว่าที่อื่น ธนาเริ่มมองจานไส้กรอกที่ยังเหลืออยู่ เสียงเคี้ยวที่ยังติดอยู่ในความทรงจำ เนื้ออะไรเขาถามเสียงเบา ชาชักยิ้มมุมปากเป็นครั้งแรก ดวงตาเต็มไปด้วยเงามืด อยากรู้จริงหรือ ธนาเอนตัวพิงเก้าอี้ หัวเราะเบาพลางจิ้มไส้กรอกคำสุดท้ายเข้าปาก อย่าบอกนะว่าไส้กรอกนี่ทำจากเนื้อหนู เขาพูดติดตลก เพราะตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่ ฉันไม่เคยเห็นหนูแถวนี้สักตัว ชาชักยังคงนิ่งไม่ตอบโต้อะไร ธนาเคี้ยวต่อไปก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้ง แล้วร้านแบบลุงนี่มีเครื่องบดเนื้อหรือเปล่า หรือใช้กระบองทุบแบบโบราณ เสียงหัวเราะของธนาหยุดลง เมื่อชาชักก้าวออกจากหลังเคาน์เตอร์ ชายชราก้าวเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าโต๊ะ ท่านคิดว่าไส้กรอกของข้าใช้เนื้อหนูหรือ ธนาเลิกคิ้วรอคำตอบ ชาชักถอนหายใจก่อนจะพูดต่อ ไม่ใช่หนูหรอก อ้าวแล้วมันเนื้ออะไร ธนาเริ่มขมวดคิ้ว ชาชักเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาคู่นั้นจ้องตรงมาที่ธนา เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะพูดดีหรือไม่ แล้วเขาก็พูดออกมา ท่านอยากรู้ว่าไส้กรอกทำอย่างไรหรือ ใช่สิ ชาชักยิ้มบางก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ ตามข้ามา ชายชราหมุนตัวเดินนำเข้าไปด้านหลังร้าน ธนาชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นแล้วเดินตามไปอย่างไม่ลังเล เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆหายไปในเงามืดหลังร้าน ประตูด้านหลังปิดลง ภายในห้องครัวสะอาดมาก ธนาเดินชมอย่างผู้ชนะ เขามองมาที่ชาชัก และถามว่าไหนละเนื้อ ชาชักเดินไปเปิดตู้แช่เย็นขนาดใหญ่ เขาส่งสายตาให้ธนาเข้ามาดูในตู้แช่นั้น ธนาเดินไปดูที่ตู้แช่เย็น ทันทีที่หมอกจากไอเย็นจางหายไป เขาต้องแปลกใจว่าตู้นั้นว่างเปล่า เขารู้สึกไม่ตลกกับเรื่องนี้ กำลังจะหันมาถามชาชัก แต่ทุกอย่างกลับมืดดับลง ธนาหายใจติดขัดดวงตาเบิกกว้าง ข้อมือและข้อเท้าของเขา ถูกล่ามไว้กับเตียงสแตนเลสเย็นเฉียบ เสียงเครื่องปรับอากาศทำงานอยู่ รอบตัวเขาเต็มไปด้วยอุปกรณ์ครัวที่สะอาดหมดจด มีตะขอแขวนเนื้อเรียงรายแต่ไร้ซึ่งชิ้นเนื้อใด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ธนาตะโกนพลางดิ้นรน สายตาจับจ้องไปยังชาชักที่ยืนอยู่ พร้อมรอยยิ้มสงบนิ่ง ชายชราเอนตัวเข้ามาใกล้กระซิบเบา ท่านถามว่าตู้นั้นมีเนื้ออะไรใช่ไหม ตอนนี้ข้ากำลังจะเติมเต็มมันอีกครั้ง ธนาเบิกตากว้างใจเต้นระรัว มือทั้งสองพยายามดึงโซ่ตรวนอย่างบ้าคลั่ง ไอ้แก่นี่ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ชาชักหัวเราะดวงตาของเขาเปล่งประกายแปลกประหลาด คนอย่างเจ้าจะเป็นไส้กรอกที่ดี ธนาหนาวเยือกขึ้นมาทันที ชาชักเดินไปหยิบมีดแล่เนื้อขึ้นมา ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ เจ้ารู้ไหมว่าคำว่าชาชัก ในภาษาบ้านเกิดของข้าแปลว่าอะไร ธนาไม่ตอบเขาแค่จ้องอีกฝ่ายราวกับเห็นปีศาจ ชาชักยิ้มมุมปาก แล้วกระซิบข้างหูธนา ชาชักแปลว่า หมาป่า ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น แสงไฟเหนือศีรษะส่องประกายสะท้อนกับคมมีด แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงอีกครั้ง